อุ๊ยคุณจ๊อบเขามีสาธิตปลูกข้าวจริง ๆ ด้วยเนาะ
ใช่
นี่ออกรวงแล้ว แต่เมื่อไหร่จะเอาไปกินได้ก็ไม่รู้ต้องรอกี่เดือน
แต่ ผมว่า ผมว่าอีกนานนะครับเพราะเพิ่งจะปลูกนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะแย่งเขา
เขามีน้อยนะ
เอาเป็นว่าเราซื้อในตลาดก็ได้ไหมครับ แต่เราทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนยังฟุตฟิตฟอร์ไฟอยู่ที่สยามนิรมิตถนนรัชดาภิเษกนะครับ เมื่อพูดถึงข้าวแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่ใช่ไหมครับว่าข้าวเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะพูดว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่า rice is the staple of Thai people. Rice is the staple of Thai people เพราะคำว่า staple หมายถึงอาหารหลักค่ะ
และจริงๆแล้วนะครับ ข้าวยังมีอีกหลายประเภท อย่างเช่น ข้าวเปลือกที่เราเพิ่งเก็บเกี่ยวเนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับ คือคำว่า paddy paddy ครับ
เมื่อพูดถึงพันธุ์ข้าวหอมมะลินะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะพูดตรงตัวเลยค่ะ นั่นก็คือ jasmine rice jasmine rice แต่สำหรับหลายๆ คนที่ชอบรับประทานข้าวซ้อมมือนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า brown rice brown rice
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ พอพูดถึงข้าวเยอะๆนะครับทำให้หิวข้าวเล็กน้อย
อ่าเหมือนกันค่ะ
ดังนั้นเราลาไปก่อนไหมครับ เพื่อที่จะไปทานข้าวกันดีกว่าไหมครับ
ดีค่ะ งั้นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ